สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับแมตช์ Anime Vanguards วันนี้เรามา ลง story นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมได้ตัวนี้มานะครับ ถ้าใครไปดู EP 4 ก็จะรู้นะครับว่าผมได้ มาจากไหน โอเค เราจะมาลง challenge กันนะครับ ด่านอะไรเนี่ย โอเคครับ ลงด่านนี้กันเลยครับ เริ่ม ดาวคอนามิก ดาวนามิก มาจากทางไหนวะ มาจากทางนี้ครับ โอเค วางซองจินวูกันก่อน พี่สองเราครับ พี่สอง ต้องวางตัวฟาร์มเงินไปก่อน ตัวนะ เงินยังไม่พอ โอเค เราจะได้แล้ว โอเค วางเลย ว่า ตอนนี้ผมขออัพตัวเงินก่อนนะครับ ผมจะวางตัวนี้ช่วยด้วยนะครับ วางตรงนี้ ตัว secret ใหม่ damage แรงเลย อัพตัวเงิน อัพตัวเงิน เลือดก็เยอะใช้ได้อยู่ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เลือด100กว่าสำหรับมอน อัพเลย อัพ อัพ มา เราจะมารีวิวตัวนี้กัน เรื่องแรกเป็นแถวตรงนะครับ คงไม่มีอะไรหรอกแถวตรงให้ดูเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เป็นยิงปืนไปแบบนี้เลย อัปเกรดเลย เอฟเฟกต์ใหม่ครับ ยิงรัวๆครับ ยิงรัวๆ เอฟเฟกต์สีแดงๆ ไป อัพเลย อีก จะมี skill ใหม่แล้วครับ Full AOE นะครับ Full AOE ตึงมากเลยครับ Full AOE เฮียขอโทษนะครับ เมื่อกี้เผลอพูดคำหยาบไป ตกใจไปหน่อย ตึงมากเลยครับ Full AOE วงกว้างด้วยนะครับ ยิงไปยิงมาเลย ดีมากเลยครับตัวนี้ อัพก็ไม่แพงครับ ไม่แพง ไม่แพงแล้วเอาพี่สอง damage ก็แรง ถ้าอีโวจะแรงขนาดไหนวะเนี่ย อัพเลย damage ชื่อว่าอารูคานะครับ อารูคา หน้าขาวมากเลย เท่นะตัวนี้ ตัวนี้เท่ วางได้กี่ตัว วางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ 3ตัว 3ตัว ดีเลยครับตัวนี้ ขายตัวฟาร์มเงิน ขาย เก็บ เวกิต้าครับบอส ตายหรือยังเนี่ย เวกิต้า ตายแล้วครับ มา ได้ดาวฟ้า ดาวแดง ดาวเหลือง ดาวม่วง ดาวชมพู ดาวเขียวนะครับ ได้อันนี้มาด้วย ได้ดาวรุ้งมาด้วยครับ ดูนะ คุ้มมากเลยครับกับการลงครั้งนี้ คุ้ม คุ้มจัดเลย คุ้ม คุ้ม ไปดูดีกว่าตัวอะไรมา ตัวโกโจมาครับ โกโจก็ดีนะครับ โกโจเนี่ย ติด meta ด้วย damage แรง อีโวแล้วกลายเป็นตัว secret เลยครับ ถือว่าเป็น secret ที่หาง่ายนะครับ เรามาดู กันดี ก่อน ขาดดาวเขียว ดาวเหลือง ดาวรุ้ง ยังขาดนะครับ ยังขาด มาสุ่ม stat reroll กันหน่อย แซก damage บี เกลือนะครับ เกลือ ดาวขายนะครับ แต่แพง หน่อย ขอซื้อดาวลงครับ น่าจะหายากอยู่ หรือว่าหาไม่ยากวะเนี่ย หาไม่ยากคือ ซื้อ ไป ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ หาไม่ยากนะ โทรดูเอาไว้ทำอะไร อยู่ไหนเนี่ย จีนอสเราหาย จีนอสผมหายเฉยเลยครับ จีนอส ผมจะรับ index ครับ index จีนอส จีนอสมาหน่อย หายไปไหน หายไปไหนเนี่ย ความท้าทาย อ๋อ ไม่น่าไปซื้อเลยครับ ได้การันตีครับ การันตี การันตีดาวลุง น่าไปซื้อเลย อัพวิวหน่อย ฟิต ฟิต สุ่มเทเลโลตรงไหนเนี่ย เทเลโล ถ้วยรางวัล มีอะไร อีเวนต์ อีเวนต์คืออะไร น่าจะอยู่ที่ ซัมมอนเนี่ย ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรตรงนี้ นี่สุ่มที่รีโล อ๋อ ปกติ คิว ฮะ ไงเนี่ย ไม่รู้เลย จีน็อต นี่ไง จีน็อต เอาเลย 500 เพชร ไปสุ่มกันต่อดีกว่า โกโจ สุ่มรีโลตรงไหนครับฟู ไม่อยากได้อีโมทฮะ ได้ยินเสียงแปลกๆขออภัยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย。